ปัจจุบันประเทศไทยมีกฎหมายที่เกี่ยวกับต้นไม้ในที่ดินเอกชนเฉพาะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้นแต่เป็นประเด็นเรื่องความรับผิดชอบทางละเมิดนะคะจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากต้นไม้เช่นมาตรา 134 ถึง 103 ขออภัยค่ะเช่นมาตรา 1344 ถึง 1348 ที่มีเนื้อหารวมเกี่ยวกับสิทธิในต้นไม้แล้วก็รั้วต้นไม้ของเจ้าของที่ดินนั้นๆนะคะรวมถึงสิทธิในดอกผลหรือว่าเนื้อไม้ด้วยค่ะ ซึ่งจากการประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี้นะคะเจ้าของที่ดินที่มีต้นไม้ในที่ดินของตัวเองมีสิทธิ์ในการโค่นหรือตัดต้นไม้ได้ตามความต้องการและถูกต้องตามกฎหมายค่ะส่วนต้นไม้ในที่ดินสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการพิจารณาปลูกและคิดค่าเสียหายต้นไม้ในเขตกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2526 ที่จะต้องมีการขออนุญาตจากสำนักงานเขตซึ่งจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพื่อคำนวณค่าเสียหายตามหลักเกณฑ์และหลังจากนั้นนะคะสำนักงานเขตจะส่งเรื่องไปยังสำนักงานสวนสาธารณะเพื่อขออนุญาตขุดย้ายต้นไม้นั้นๆก่อนซึ่งหลักเกณฑ์นี้ก็ไม่ครอบคลุมต้นไม้ในที่ดินของภาคเอกชนเช่นกันค่ะ ส่วนการคำนวณค่าเสียหายการตัดต้นไม้ในที่ดินสาธารณะนั้นนะคะกรุงเทพมหานครมีหลักเกณฑ์คิดค่าเสียหายต้นไม้และหญ้าตั้งแต่ 500 ถึง 20,000 บาทซึ่งขึ้นอยู่กับเส้นรอบวงที่วัดได้จากโคนต้นไม้ค่ะในขณะที่ค่าเสียหายต่อหญ้าไม้คลุมดินและไม้ดอกไม้ประดับจะคิดค่าเสียหายเป็นตารางเมตรก็คือตั้งแต่ 50 บาทจนถึง 250 บาทค่ะ